อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู่07วันพุธที่30กรกฎาคม2568เมืองผลลาวพัฒนามือวันจันทร์พี่น้อง เลขบนออก528เลขล่างออก25 28 25เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่07นี่ เลขวิ่งบ่เข้าแต่ว่าจับคู่เข้ามันเป็นตัวรองเนาะพี่น้องปู่ไปเน้น3ไป เห็นบ่ เข้า28ตรงๆตอนเป็นตัวรอง ปู่เน้น38 39 30ไป เข้า28ตรงๆตัวรองเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวรอง เราก็มาตามกันต่อพี่น้องมื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่ง ของปู่07วันพุธที่30ปู่07วิ่งบนล่าง 7กับ3ปูเน้นที่7เสียงสวดสวดฝนมาอีกล่ะ17 18 19 27 28ก็มีมา ถ้าพี่น้องว่ามาก็ตัดได้มันออก28ล่ะ2เอ้ย29เลข9พี่น้อง37บ่ได้จับยาก ผู้จับให้แล้วพี่น้อง38 39 9คู่ บนล่าง ไปกลับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่7 17 27 37ตัวเน้นตัวเด่น เน้นติด7ติด3ก็จะเป็นตัวร่องเนาะพี่น้องเนี่ย38 39นี่ พี่น้องเข้าแคปหน้าจอเอา วันพุธที่30กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งลูด7กับ3ปูเน้นที่เน้นที่7 17 27 37 18 28 38 19 29 39ปูเน้นติด7ได้พี่น้องเด้อ ปูเน้นติด7นี่ลายมือปู07มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมล่ะปู07เห็นบ่ อ่ะแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักขจัดถ้าขัดกระพาน กราบขอบพระคุณปู07หลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันเรื่องเฮงปังๆอีกขอให้เข้าอีกเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม